ตื่นยังลูก <laughs> ค้างคืนไหม คะวันนี้เราไม่ค้างนะคะ เพราะพรุ่งนี้น้องก็มีงานก็เลย เดี๋ยวเรามาเช็คไฟแล้วมันมีไฟดึกพอดีเราก็เลยเดี๋ยวกลับ กลับดึกเลย ก็เล่นเสร็จแล้วก็กลับเลย แต่วันนี้แปดโมงครึ่งเข้า เธอจะ
เรียกเรายังวะ
ไปดูที่เกตปะ Final call
บุรีรัมย์ ทุกคนทำไมถามว่าเฮ้ยทำไมน้องไรอันเรียกน้องโบว่าหล่อน เพราะว่าหนูเพิ่งดูหนังมาเรื่อง เอ่อที่เจมส์จิกับเบลล่าแสดงสนุกมาก และเจมส์จิเรียกเบลล่าว่าหล่อน และเบลล่าเรียกเจมส์จิว่า
หนังย้อนยุคเหรอ
คุณพี่เอออุ้ยเนี่ยคนนี้หน้าตาดีจังเลย เหมือนตุ๊กตาเลยจมูกโด่งหน้าสวยหน้าคมตาเออขาว
แต่งตัวน่ารักอะ
ปรับเวลาเร็วจัง อายุเท่าไหร่การคุยน่ารัก ดูหนังมาเลยเรียกอย่างนี้ เรียกหล่อน มันเหมือนจะไม่สุภาพป่ะวะแต่มันก็ได้อยู่ไหม
มันเป็นภาษาปกติ
เนาะปกติเนาะ
ใช่ใช่ถ้าหล่อนไม่สุภาพมึงไม่รอด
เออถ้าหล่อนไม่สุภาพเขาว่ามึงกูก็น่าจะไม่รอดมั้ง แปดสิบเท่าไหร่แปดสิบสามนะ
แป๊บ
เนี่ย โบไปทำคางทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เบลล่าก็เบลล่าเถอะ
เออ นี่เป็นไร
มึงเท่าก็ไม่ได้หรอก
หมายถึงเราเท่าเขาไม่ได้หรอ
หนูก็หล่อนะนี่ไงเรารักกันเราเลยชื่นชมกันรักกันชื่นชมกัน
ว้าววันนี้คนเยอะมากอ่ะ
เออคนเยอะมากนู่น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  นู่น
เจอแล้วเจอแล้ว
อินฟูอินฟูเจอ เดี๋ยวอินฟูขอใส่ฟันก่อน อินฟูขอยืนใส่ฟันตรงนี้
มาแล้วถึงหน้าเกตละ ขออินฟูใส่ฟันแป๊บหนึ่งนะคะ
มา
มา
ใส่ฟันแล้วครับ อินฟูมาแล้วเจอคนเยอะเลยเนาะ นี่ไงหล่อเลยเพราะเราก็แม่และอันก็สวยกับทุกคนและอันก็หล่อโอ้ยอะไรมันจะเหมาะเจาะเข้ากันขนาดนี้ นี่เจอนักท่องเที่ยว หลายคนเลยใส่ฟันอะไรอะไม่ต้องนี่หรอแม่ ใครคะเนี่ย
เนี่ย อะไรคะเนี่ย
<laughs> ไปเป็นสามใช่ไหม
หนูไปแปดสามเนี่ย
ใช่ไปแปดสามเนาะ
จริงเหรอ
หนูไปแอร์เอเชียใช่ป่ะ แอร์เอเชียแม่ไป
แอร์เอเชียน่ะอยู่ตรงนั้น เราไปไลออน
เราไปไลออน
เอ้ยไลออนคิงไลออนคิง
ต้องประกาศจริงเลยอันเป็นโกโน่
เหรอ กดหัวใจ
ไลออนแมคโดนัลล์เมื่อกี้นี้ก็ตกใจเลย แป๊บนึงนะคะ
ใช่ครับน้องได้นะครับ ชื่อไลอันครับ
ไลออนแมคโดนัลล์ น้องไลอยู่เดี๋ยวถ่ายให้แม่เอากล้องมาแม่
มามา
เออไม่ให้ให้ให้ล้างมาถ่ายแล้วมาได้ได้
เขาเปิดกล้องหลังยังไง
นั่น
โอเคโอเคพี่ถืออย่างเงี้ย น่ารัก แป๊บนึงนะคะ อินฟูขอถ่ายรูปเขาโดนขอถ่ายรูป อินฟูโดนขอถ่ายรูป
หนึ่งสองสาม โอเค
เลยอันพบปะประชาชน
อ่ะทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวขึ้นเครื่องแล้ว
ลงแล้วลงแล้วแหละ
เดี๋ยวขอลงแล้ว
สวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณ มากเลยครับ
แล้วกระเป๋าเยอะมาก
บ๊ายบาย
แต่ว่าไม่นอน
แต่ว่าไม่นอนอ่ะ
เจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ
ทิ้งตัว
วันนี้สนุกมาก